สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็จะมาอัปเดต ผักชะอมนะคะ ผักชะอม ยอดสวยๆนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้ยอดเยอะมากๆเลย เพราะว่ากูรูไม่ได้เก็บมันหลายวันเนาะ ปล่อยให้มันยาวอยู่นี่นะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ เสียงก็แหบเนาะ ตอนเช้ากูรูจะเป็นแบบนี้ เสียงจะแหบแบบว่า กูรูนี่แพ้ทุกอย่างเนาะ เป็นภูมิแพ้เนาะ ตื่นเช้ามาเสียงก็จะไม่มี นี่ค่ะ ชะอม ยอดอ้วนๆ อวบๆ สวยๆ นะคะ พี่น้องจ๋า เยอะเลยนะคะ หลายวันที่ไม่ได้มาตัดมันเนาะ งานเยอะงานยุ่ง ก็เลยไม่ได้มาตัด ดูสิคะ ยอดสวยๆ อวบๆ นะคะ ไปทางไหนก็เห็นแต่ยอดชะอมเลย สวยมาก ยอดเยอะมากเลย แต่ถ้าเก็บเมื่อ 3 วันก่อนนี่นะ มันจะอวบแล้วก็งามกว่านี้เนาะ อันนี้มันยาวไปแล้วนะคะ ไม่มีเวลามาเก็บมันเนาะ นะคะ ข้างบนนู้น สวยมากๆ วันนี้ก็คงจะเก็บได้เยอะนะคะ ข้างบนนู้นเราต้องเอาไม้คล้องมันลงมาเนาะ เราไม่ได้ตัดได้แต่งมันเลยปีนี้ ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งมันเลยนะเนี่ย ชะอมแถวนี้ ถ้าเก็บ 3 วันก่อนนี่มันจะสวยมากเลย สวยๆ นะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้กูรูก็จะตัดมันไปขายเนาะ ยอดสวยๆอวบๆ ก็จะตัดไปขายแล้วนะคะ นู้นมันสูง เดี๋ยวเราก็จะเอาไม้ตะขอเกี่ยวมันลงมานะคะพี่น้อง ชะอมสวยๆ เอาไปแกงส้มแกงเลียง ผัดใส่ไข่หรือเอาไปยำก็อร่อยนะคะ ดูสิคะ เสียดายปล่อยให้มันยาวเกิน มันก็สวยมากๆ สวยงาม ยอดอวบๆนะคะ มีแต่ยอดสวยๆอวบๆนะคะพี่น้องจ้า สิคะ ปลายยอดนั้นเยอะแยะเลย อันนี้ที่เราเก็บได้เนาะ เพิ่งจะเก็บได้ เก็บต้นหนึ่งได้ขนาดนี้นะคะ เพราะหลายวันเราไม่ได้เก็บมันเนาะ วันนี้ต้องเก็บเยอะมาก สวยๆนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง กูรูจะเก็บชะอมก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาชมค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ